นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความนุ่มกันนะคะ นี่ นุ่มนะคะ นะคะ นี่ความนุ่ม เหนียวนุ่มน่าทานมากๆค่ะ นี่เลยนะคะ นะ แต่ก่อนจะไปชมวิดีโออย่าลืมกด subscribe และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ ขั้นแรกนะคะมันใส่นมลงในอ่างผสมค่ะ น้ำค่ะ นมและน้ำเปิ้ลใช้เย็นๆจากตู้เย็นนะคะ จากนั้นตามด้วยเกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ คนให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีนะคะ เมื่อเกลือและน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะเปิ้ลจะใส่ยีสต์ อันนี้วิธีเก็บยีสต์ของเปิ้ลนะคะ เปิ้ลเก็บมัดหนังยางธรรมดา เอาไว้ในตู้เย็น นะคะ ธรรมดาเลย เปิดรูเล็กๆนิดนึงนะคะ ไม่ได้เปิดเยอะ ยีสต์ไม่ตายนะคะ เปิ้ลห่อหนึ่งเนี่ยเปิ้ลใช้ได้ประมาณ สองสาม เดือนนะ ยีสต์นะคะ หนึ่งช้อนชา คนให้ยีสต์กระจายตัวดีค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งทำขนมปังและนมผงนะคะ ใครไม่มีนมผงใช้ Coffee Mate หรือวิปครีมผงก็ได้นะคะ นะ หรือถ้าใครไม่มี Coffee Mate ไม่มีนมผง ไม่มีวิปครีมผง ตัดออกเลยนะคะ ได้ไม่มีปัญหานะคะ ไม่มีผลกับขนมปังมากนักนะคะ นะ คนให้กระจายตัวดีนะคะ จากนั้นก็ใส่ลงในอ่างผสมค่ะ คนหรือนวดให้หมดผงแป้งค่ะ สูตรนี้นะคะ นวดมือได้ นวดเครื่องได้นะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ เมื่อหมดผงแป้งดีแล้วนะคะ เปิ้ลจะใส่เนยนะคะ จะเห็นว่าแป้งแฉะเล็กน้อยนะคะ เนยค่ะ หลังจากใส่เนยแล้วแป้งจะแฉะขึ้นเป็นเรื่องปกตินะคะ ใครนวดมือ ถ้าติดมือมากแฉะมากนะคะ เติมแป้งได้นะคะ แต่ไม่เกินสามช้อนโต๊ะนะคะ เติมมากกว่านี้เดี๋ยวสูตรจะเพี้ยนนะคะ นวดจนขึ้นฟิล์มได้เลยค่ะ เปิ้ลนวดจนเขาเนียนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ยังแป้งก็แฉะนะคะ มีติดขอบโถบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไร เรารวบแป้งแล้วก็พักแป้งเลยนะคะ เปิ้ลทาน้ำมันพืชที่มือเล็กน้อยนะคะ กันติด นะคะ แล้วก็เอาน้ำมันใส่อ่างผสมด้วย เดี๋ยวเราจะ ลูบน้ำมันในอ่างนะคะ เพื่อกันติดรวบแป้งให้เป็นก้อนนะคะ ดึงให้เนียนดี น้ำมันในอ่างนะคะ เราก็ลูบให้ทั่วๆนะคะ กันแป้งติดอ่าง โอเค จากนั้นนะคะปิดฝาพักแป้งให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ระยะเวลาพักแป้งประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะ อาจจะช้าเร็วต่างกันเล็กน้อยค่ะ พักแป้งค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะทำเป็นโรลนะคะ พิมพ์ที่จะใช้นะคะ ใครมีกระทงกระดาษแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้สิบเซนนะคะ หรือใช้ขันข้าวสิบเซนก็ได้ เปิ้ลไม่มีขันข้าวสิบเซนนะคะ แต่เปิ้ลมีพิมพ์ทาร์ตนะคะนะวันนี้เปิ้ลจะทำทั้งพิมพ์ทาร์ตแล้วก็ในกระทงให้ดูนะคะ พิมพ์ทาร์ตใครใช้เนี่ยพิมพ์ทาร์ตจะถูกที่ต่างประเทศไม่มีขันข้าวเปิ้ลก็เลยใช้พิมพ์ทาร์ตนะคะ พิมพ์ทาร์ตเปิ้ลใช้สิบเซนนะคะ สูงประมาณหนึ่งนิ้ว กว้างสิบเซนสูง สองจุดห้า เซนหรือหนึ่งนิ้วนะคะ ทาไขมันให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้แป้งก็ขึ้นดีแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามานวดแป้งกัน เปิ้ลโรยแป้งนะคะ เล็กน้อยกันติด ลูบให้ทั่วๆนะคะ แป้งออกจากโถเลยนะคะ โรยแป้งด้านบนเล็กน้อยด้วยนะคะ กันติด จากนั้นนะคะเปิ้ลจะรีดนะคะ ด้านนี้ ยี่สิบสี่ เซน ด้านนี้ สี่สิบ นะคะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะใช้ mayonnaise ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะทาด้านใน ให้ทั่วค่ะ ใครมีน้ำสลัดใช้น้ำสลัด ใครมี mayonnaise ใช้ mayonnaise นะคะ ใครไม่ทาอะไรเลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะใช้พริกไทยดำค่ะโรยเล็กน้อย ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ นะคะ เป็นพริกไทยดำ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะวางแฮมให้ทั่วนะคะ เมื่อวางแฮมทั่วดีแล้วนะคะเปิ้ลจะวางชีสค่ะ ชีสก็วางให้ทั่วๆนะคะ เปิ้ลใส่ทั้งเชดดาร์แล้วก็ มอสซาเรลล่าแผ่นนะคะ เชดดาร์เขาไม่ยืด แต่ว่ามอสซาเรลล่าเขาจะยืดนะคะ ใครมีชีสแบบไหนก็ใส่ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใส่เหมือนเปิ้ลนะคะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะม้วนโรลมาด้านนี้นะคะ อ่ะ ด้านนี้นะคะ ตะเข็บปิดให้แน่นค่ะ เปิ้ลจะตัดทั้งหมดแปดชิ้นนะคะ ชิ้นละประมาณสามเซน ใครมีไหมขัดฟันใช้ไหมขัดฟันตัดก็ได้นะคะ หรือมีดก็ได้ เมื่อตัดแล้วนะคะ เอาวางเรียงในถาดได้เลยค่ะ ในพิมพ์ เก็บตะเข็บให้ดีนะคะ เขาจะได้ไม่เปิดออกมา ตอนที่ พักแป้งนะคะ แปดชิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปพักนะคะ เรียงพักในถาดอบนะคะ พักเอาไว้ให้ขึ้นประมาณเกือบเต็มพิมพ์ให้เขาพองเต็มเต็มพิมพ์นะคะ แล้วก็วอร์มเตาอบได้เลยค่ะ ตอนนี้แป้งก็ขึ้นดีแล้วนะคะ แล้วเปิ้ลก็วอร์มเตาเอาไว้แล้วนะคะ ก่อนอบเราจะทาหน้าด้วยไข่หนึ่งฟองผสมนมนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะคนให้เข้ากันค่ะ ทาบางๆนะคะ ด้านบน เมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะ เปิ้ลจะโรยออริกาโนหรือพาสเล่นะคะ ด้านบนเล็กน้อยค่ะ ใครจะโรย ใครชอบชีสจะโรยชีสด้านบนด้วยก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ สุกออกมาแล้วนะคะ น่าทานมาก ชีสเกรียมๆมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอให้เขาเย็นนะคะ แล้วค่อยมาดูด้านในกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ อ๋อ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กริ๊งกริ๊งจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ